ป้าคำเรียบและป้าพลอยเล่าให้ฟังว่า
แต่ก่อนน่ะเขาร้องไอ้ กันตรึมไปอานั่นแหละ จ้า มีอะไรไปอาที่เขาเป่าน่ะ เขาร้องไอ้แบบ เขาเป็นโจรน่ะไม่หมดเขานะ จ้าเขาบอก นั่นจ้าเก่าๆน่ะจ้า
เอาสั้นๆนิดค่ะ
จ้า ตอนนี้จ้าเขาเรียกว่า น้าบลบมาดองเอ้ย เดลเนียงนออัง กุยเอ้ยน้าบลบมาดองเอ้ยเดลเนียงนออัง กุยท่านาบองเอ้ยยังอัดนางงุย เนียงคำมาระวิย โสด
ในวันนี้ชาวสะเดาได้พร้อมใจกันจัดงานฉลองตรุษสงกรานต์ ป้าคำเรียบและป้าพลอยสองพี่น้องได้มาร่วมงานด้วย นับเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เห็นการรวมวงของครูกันตรึมรุ่นเก่าและศิษย์รุ่นลูกรุ่นหลาน กันตรึมเป็นบทเพลงร้องโต้ตอบระหว่างชายหญิงของชาวอีสานใต้ในเขตพื้นที่ที่พูดภาษาเขมรเป็นภาษาถิ่นแถบจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ ซึ่งได้รับอิทธิพลการละเล่นเพลงปฏิพากย์ของเขมร
ภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
และการร้องของวงมโหรีเสรย แต่เดิมมา
ภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การละเล่นกันตรึม จะใช้สำหรับประกอบการเซ่นบวงสรวงเวลามีการส่งเจ้าเข้าผี
ตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้เพื่ออมนะโมพุทธายะเดชะของสิทธิโนการเป็นครูประธาน
ทุกครั้งก่อนเริ่มแสดง
ให้ครูเชิญพระเวสสวรรณครอบครองในแผ่นดินทางพระอินทร์พระพรหมพระยมสารจัดโลกบาลทั้งหลาย
ผู้แสดงทุกคน ต้องไหว้ครู รำลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่สั่งสอนวิชา
พระนารายณ์มีฤทธิ์เชิญสถิตมีอำนาจเชิญครูกลองครูประพาส
เขาจะยกครูด้วยผ้าขาวหนึ่งผืน กรวยดอกไม้ธูปเทียน
ระนาดมหร
บุหีรี่
ทั้งปีถวายพระม
เหล้าและเงิน 26 บาท
หาโตสวาหายะต
<laughs> หัวหน้าวงจะเป็นคนประพรมน้ำมนต์จากน้ำในขันซึ่งผ่านครูมาก่อน ก่อนส่งให้ลูกวงทุกคนผลัดเวียนกันประพรม
Rồi tra nó rồi.
แล้วบทเพลงไหว้ครูก็เริ่มขึ้น
Trần đâu?
เพลงไหว้ครูเป็นบทเพลงชั้นสูงที่มีความไพเราะ ท่วงทำนองจะโหยหวน ทำนองเพลงไหว้ครูมีอยู่หลายทำนองแล้วแต่วงกันตรึมวงใดจะเลือกนำมาเล่น เสียงของสโกลหรือกลองกันตรึมที่มีจังหวะเสียงโจ๊ะตรึมตรึม และเสียงซอตรัวที่โหยหวนจับใจผู้ฟัง เครื่องดนตรีทั้งสองชิ้นถือว่าเป็นเครื่องดนตรีเอกของวงกันตรึม กันตรึมวงใดที่ผู้สีซอมีความสามารถเป็นพิเศษ จะได้รับความนิยมจากผู้ดูมาก และเพื่อให้ประทับใจผู้ฟังมากที่สุด กันตรึมบางวงจะประสมวงด้วยจับเปยและตระปลือ คือกระจับปีและจะเข้ของคนไทยนั่นเอง เมื่อเพลงไหว้ครูจบลง ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยมานาน เสียงซอเริ่มบรรเลงขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญญาณบอกว่าเพลงกันตรึมกำลังจะเริ่มขึ้น ตรอนุกหรือบทร้องของเพลงกันตรึมจะถ่ายทอดจากรุ่นครูมาสู่ศิษย์ ดังนั้นชายหญิงที่จะเล่นเพลงกันตรึมได้จะต้องอาศัยเวลาในการฝึกซ้อมและท่องจำตรอนุกเป็นเวลานาน ทั้งนี้เพราะไม่มีการบันทึกเนื้อร้องไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
អត់ថ្ងៃនេះងាមានព្រីណាខ្មៅបងអើយកន្លោះមានណាវេទនាអត់ថ្ងៃនេះងាមានព្រីណាក្រមុំបងអើយប្រុសមានណាវេទនាបានមកជុំមកយាយ
การร้องเพลงกันตรึมจะเริ่มด้วยบทไหว้ครูก่อนทุกครั้ง เช่นเดียวกับเพลงปฏิภาคของภาคกลาง ผู้ร้องจะบอกเล่าถึงประวัติของตนให้กับผู้ฟังว่าเป็นใครมาจากไหน และก็จะเริ่มบทพรรณนาความงามของสิ่งที่พบเห็น ควบคู่ไปกับการเกี้ยวพาราสีหญิงสาว ชายหญิงทั้งคู่จะต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบในการโต้ตอบเหน็บแนมกัน
អើយកន្លោះបងបានណាជីងស្រីអត់ថ្ងៃនេះងាជុំប្រុសងាខ្មៅបងអើយបងបានណាជុំស្រីអស្បៃផងអាជ្រវៃខ្មៅបងអើយប្រកាសជូនណាវាយតាអស្បៃផងជ្រវៃខ្មៅបងអើយប្រកាសជូនណាវាយតា
หากการเล่นครั้งใดที่ผู้จัดจัดหานักร้องจากต่างคณะ คือผู้ชายจากวงหนึ่งและหญิงจากอีกวงหนึ่งมาร้องด้วยกัน การเล่นในครั้งนั้นจะออกอรรถรสมาก เพราะแต่ละคนจะพยายามใช้คารมคมคาย โต้ตอบกันดุเดือดเผ็ดมัน ถูกใจผู้ชมเป็นที่สุด
ក្រមុំមកនាងហងស្អាតបងវយដែលច្រៀងអត់ថ្ងៃអានេះ
บทร้องแต่ละบทจะมีท่วงทำนองที่แตกต่างกันออกไป ว่ากันว่ามีมากถึง 228 ทำนองเพลง การเปลี่ยนทำนองเพลงของซอเป็นตัวบอกว่าจะเริ่มเปลี่ยนเนื้อร้องใหม่ บทร้องและทำนองต่างๆเหล่านี้มีทั้งเป็นของเดิมเก่าแก่ที่รับมาจากการละเล่นของเขมร เช่นมโหรีสเรย อมตูก เรื่อมอันเร เจเรียง ทำนองรำพัน ทำนองแกวนอ และบทร้องที่นำมาดัดแปลงทำนองใหม่ตามความนิยมของผู้ฟัง
អញ្ជើញណាគ្រូទូចកន្លះអញ្ជើញណាតាគ្រូធំអញ្ជើញណាគ្រូទូចកន្លះអញ្ជើញណាគ្រូធំអញ្ជើញណាគ្រូខ្ញុំគ្រូឲ្យចង់ឲ្យជួយផង។
การเล่นเพลงกันตรึมในแต่ละคืนตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า คณะกันตรึมที่มีฝีมือจะสามารถเล่นทำนองและบทเพลงไม่ซ้ำกันเลย 50-70 ทำนอง ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ผู้ฟังเพลิดเพลินจนลืมความง่วงนอนเสียสนิท ภาษาที่นำมาขับร้องจะใช้ภาษาเขมร ทำให้บทเพลงกันตรึมมีความแตกต่างจากเพลงปฏิพากย์ของภาคอื่นๆ อีกทั้งยังเอื้อต่อการทรงสัมผัสทำให้มีความไพเราะมากขึ้น เสียงเจ้ยแจ้วของหญิงชายที่โต้ตอบกันแต่ละครั้ง นอกจากการเกี้ยวพาราสีตามแบบฉบับของหนุ่มสาวแล้ว ยังสอดแทรกความเชื่อด้านไสยศาสตร์ ค่านิยมในการเลือกคู่ครองหรือเล่าเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ผ่านออกมาทางบทเพลง ซึ่งแตกต่างจากเพลงปฏิพากย์ของภาคกลางที่จะร้องเกี้ยวกันเท่านั้น แต่กันตรึมก็ยังไม่ทิ้งลักษณะการใช้คำสองแง่สองง่าม เช่นเดียวกับลำตัดหรือหมอลำ จังหวะการเตะเท้า ยักเอว เล่นไหล่ ในลีลาที่ค่อยๆโยกขยับช้าๆ และขยับเร็วขึ้นเร็วขึ้น ตามท่วงทำนองของเพลงแบบชาวเขมร ที่ชายหญิงร่ายรำไปพร้อมกับร้อง เป็นลีลาที่ได้รับการถ่ายทอดตามแบบฉบับดั้งเดิม แตกต่างจากเพลงพื้นบ้านอีสานเหนือ
ลีลาการแสดงเนี่ย ก็จะแตกต่างจากทางอีสานเหนืออีสานเหนืออย่างมันจะมีพวกลาวมากนะคะเพราะจังหวะของพวกลาวนี่ก็จะค่อนข้างเร็ว นะคะเพราะใช้เสียงแคนเสียงอะไรเป็นหลักนะคะค่อนข้างเร็วทีนี้ทางเขมรก็มันจะมีแปลกคือมันจะมีทั้งจังหวะ ช้าด้วยแล้วก็จังหวะเร็วด้วย นะคะ นี่การไอ้ท่ารำของเขานี่มันก็แปลกไปอย่างหนึ่งคือจะเน้นเห็นว่า เท่าที่สังเกตได้คือการใช้ไหล่เนี่ยจะมีมากที่สุด นะคะกับการใช้เท้าการก้าวเท้าซึ่งไม่เหมือนกับ ก้าว นะคะมันจะเป็นการก้าวถอยหน้าถอยหลังอยู่ในลักษณะอย่างนี้คือแล้วเท้าเนี่ยเวลาจังหวะเท้าเขาจะไม่ย่ำลงไปเต็มเท้าส่วนใหญ่ที่รำจะมีใช้เท้าโยงเท้า นี่คือการรำที่เราจับได้นะคะ
การเล่นเพลงกันตรึมไม่มีการกำหนดตายตัวว่าจะต้องเล่นในเทศกาลใด ผิดแผกจากเพลงเกี่ยวข้าว เพลงปรบไก่ เพลงเรือของทางภาคกลาง แต่จะเล่นได้ทุกโอกาสที่ผู้ฟังต้องการ บทร้องที่นำมาร้องจะแตกต่างกันตามลักษณะของงาน เช่นงานบวช งานศพ งานแต่งงาน ในขบวนแห่สงกรานต์ บทที่นำมาร้องก็เป็นบทเฉพาะที่ใช้ในขบวนแห่เท่านั้น แม้บางครั้งผู้ฟังจะไม่ทราบความหมายของบทเพลงที่ร้องออกมา แต่ด้วยทำนองเพลงที่แปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา และท่ารำที่ออกลีลาสนุกสนานแปลกตาเร้าใจผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บทเพลงกันตรึมสามารถดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ลีลาการรำประกอบการบรรเลงเพลงกระสังเตรียบของกันตรึม เช่นเรือมจับกลับ ฝ่ายชายพยายามใช้ลูกเล่นแพรวๆในการรัวกลับ พลางทอดสายตากรุ้มกริ่ม ฝ่ายหญิงสาวก็แสดงท่าทีชวนให้หลงไหล ต่างฝ่ายต่างหลอกล่อกันไปมา การร่ายรำเช่นนี้ได้ถูกนำมาใช้แสดงพร้อมกับการเล่นเพลงในเทศกาลต่างๆ เพื่อให้ผู้ชมนิยม ทั้งนี้เพราะในปัจจุบันมีวงกันตรึมเกิดขึ้นมาก แต่ละคณะจึงคิดค้นรูปแบบการแสดงที่ตัดทอนเนื้อร้องให้สั้นลง และเพลงบางตอนก็ร้องเป็นคำไทย เป็นการเอาใจผู้ชมที่ฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่อง อีกทั้งนำเครื่องดนตรีสากลสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้เล่นผสมกับวงกันตรึมเดิม เช่นกลองชุด กีตาร์ ไวโอลิน เพื่อผลทางเศรษฐกิจที่เป็นค่าตอบแทนการแสดงนั่นเอง ชีวิตที่คุ้นเคยกับธรรมชาติอันโหดร้าย ผืนดินแตกระแหง ท้องทุ่งนาที่ยากจะหาใบหญ้าสีเขียวสักใบ วัวควายต้องกินเพียงฟางแห้งๆ แทนใบหญ้าอันหอมหวาน ชาวบ้านที่ต้องผันแปรวิถีชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ สิ่งต่างๆได้ดำเนินไปตามวิถีทางของตน แน่นอน คงมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่เราจะยอมให้ศิลปะการละเล่นเก่าแก่ เช่นโจ๊ะกันตรึม แปรเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ไม่คงเอกลักษณ์เดิมเลยหรือ
អេមីអើយស្រទុំអើយ។